สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการ Jisning Stay Healthy Stay Beauty นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเรื่องหนึ่งนั่นคือประโยชน์ของกล้วยค่ะ ว่ากล้วยนั้นมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของกล้วยนะคะ รู้สึกว่ากล้วยนั้นเป็นอาหารพื้นๆเป็นผลไม้พื้นๆที่อยู่ติดบ้านนะคะ ไม่ค่อยเห็นคุณค่านะคะ ก็ไม่ค่อยทานกล้วยด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าพอมาพักหลังนะคะ เนื่องจากว่าดิฉันมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากแล้วนะคะ คุณพ่อดิฉันอายุ หนึ่งร้อย ปีนะคะ คุณแม่ก็อายุประมาณ เก้าสิบหก ปี ย่าง เก้าสิบเจ็ด นะคะ ทีนี้ พ่อแม่เนี่ยก็เริ่มที่จะทานอะไรไม่ค่อยได้นะคะทานนี้ก็ไม่ได้ทานนี้ก็แพ้นะคะแกก็มาคิดว่าจะทำอย่างไรนะคะ จะให้พ่อนั้นทานอะไรดี แล้วก็อาการอีกอันหนึ่งก็คือว่าประมาณสักสองทุ่มเนี่ยคุณพ่อก็จะมีอาการหิวอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็บางบางครั้งเมื่อก่อนก็จะเอาแบบซาลาเป้าอะไรให้พ่อทานนะคะ ก็มาคิดกันว่าน่าจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ไม่ทำส่งผลเสียหรือผลอาการข้างเคียงที่ไม่ดีกับคุณพ่อ ก็เลยทดลองให้คุณพ่อกับคุณแม่ทานกล้วยนะคะ ผลที่เกิดขึ้นนั้นโหเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากนะคะ ก็คือเริ่มจากให้ทานกล้วยตอนเช้านะคะ รวมกับข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็ถ้ามีอาการหิวตอนกลางคืนก็ให้ทานกล้วยได้อีกหนึ่งลูกสรุปแล้วคือในหนึ่งวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะทานกล้วยไม่เกินวันละสองลูกนะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ เกินคาดค่ะ คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านจะต้องเจาะเลือดตรวจ เดือนเว้นเดือนนะคะ ผลก็คือว่าเกลือแร่นะคะ แล้วก็ความสมดุลของเกลือแร่ในร่างกาย ค่าเลือดต่างๆเนี่ยออกมาเป็นปกติค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวดิฉันเองนะรู้สึกว่าอัศจรรย์นะคะ แล้วก็เริ่มอาการจุกเสียดแน่นท้องต่างๆหายไปนะคะ การขับถ่ายเป็นปกตินะคะ นี่ก็คือว่าสิ่งที่ได้ทดสอบนะคะ ทดลองเอาให้ผู้ที่สูงวัยนะคะ อายุมากๆนะคะ ซึ่งเซนซิทีฟหรือว่าไวต่อสิ่งต่างๆมากนะคะ ก็สามารถทานกล้วยได้นะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มไม่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าจุกเสียดแน่นท้องอีกค่ะนั่นก็ต้องขอขอบคุณกล้วยเป็นอย่างมากนะคะ ที่ว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญของอาหารทุกมื้อเลยนะคะ ที่บ้านนะสำหรับผู้ผู้อาวุโสนะคะ แล้วก็ ช่วยให้ท่านนั้นมีอายุยืนยาวจริงๆค่ะ วันนี้เราจึงต้องมาดูกันว่า ประโยชน์ของกล้วยนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูถึงว่ามีอะไรอยู่ในกล้วยหนึ่งลูกบ้างนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อันเหลือเชื่อว่ากล้วยหนึ่งลูกนะหรือกล้วยหนึ่งเขาเรียกหนึ่งใบหรือเปล่านะคะ มีประโยชน์อย่างมากมายมาดูด้วยกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ประการแรกก็คือเป็น the powerful source นะคะ of potassium นะคะ กล้วยนั้นถือว่า อุดมเลยนะคะเราคิดถึงว่าถ้าสมมติหมอมาบอกเราว่าให้กินโพแทสเซียมเยอะขึ้นเนี่ยสิ่งแรกที่ขึ้นมาเลยนะคะในหัวของเราก็คือทานกล้วยนั่นเองนะคะเพราะกล้วยนั้นเป็นแหล่งของโพแทสเซียมนะคะในขณะเดียวกันมีโซเดียมต่ำดังนั้นเนี่ยกล้วยจึงช่วยนะในโพแทสเซียมนั้นมีผลยังไงบ้างโพแทสเซียมก็จะช่วยให้การทำงานของหัวใจแข็งแรงขึ้นนะคะผนังหลอดเลือดก็จะคลายตัวนะทำให้ควบคุมความดันโลหิตได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็ความดันก็จะไม่สูงเกินไปนะคะนอกจากนั้นยังช่วยลดภาวะเสี่ยงต่อการเป็นสโตรกนะคะหรือเรียกว่าหลอดเลือดตีบหรืออุดตันได้นะคะแล้วก็โพแทสเซียมยังช่วยให้การทำงานของกล้ามเนื้อต่างๆดีนะคะกล้ามเนื้อก็จะไม่อ่อนแรงไปนะคะหรือว่าไม่หดเกร็งต่างๆนะนี่ก็คือประโยชน์ของโพแทสเซียมนะคะซึ่งมีอยู่ในมากในกล้วยนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากที่เราจะทานกล้วยทุกวันนะคะเพราะกล้วยนั้นเป็นแหล่งที่ อุดมไปด้วยโพแทสเซียมนั่นเองนะซึ่งช่วยให้หัวใจนะคะหลอดเลือดต่างๆนะคะทำงานได้อย่างเป็นปกติลดภาวะเสี่ยงของความดันสูงนะคะแล้วก็หลอดเลือดแตกตีบอุดตันต่างๆได้นะคะประการที่สองนะของประโยชน์ของกล้วยนอกจากมีโพแทสเซียมแล้วนะคะกล้วยยังเป็นแหล่งของ กากใยนะคะ กล้วยนั้นอุดมไปด้วยเส้นใยที่มีทั้งแบบละลายน้ำกับแบบไม่ละลายน้ำนะคะดังนั้นเราก็สามารถที่จะถ้าทานกล้วยเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่มไปได้สักช่วงหนึ่งนะคะซึ่งอันนี้ก็ดีเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ทำให้สบายท้องนะเป็นประโยชน์ต่อเอ่อเรียกว่าระบบกระเพาะอาหารและลำไส้ของเรานะคะกล้วยเป็นแหล่งของพรีไบโอติกนะคืออะไรนะคืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้เราจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้มีหน้าที่ในการสร้างภูมิต้านทานนะคะที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ต่อต้านเชื้อโรคต่างๆโดยเฉพาะไวรัสได้นะคะดังนั้นเนี่ยการทานกล้วยก็เหมือนเรากำลังป้อนอาหารให้กับจุลินทรีย์ที่มีอยู่เยอะแยะเลยในลำไส้นั้นให้แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อร่างกายให้แข็งแรงนะคะดังนั้นนี่ก็คือว่า ไฟเบอร์ต่างๆนะคะเส้นใยต่างๆนั้นก็จะช่วยนะคะให้ร่างกายเราแข็งแรงได้นะคะแล้วก็ยังเป็นการกวาดเอาเรียกว่าสิ่งต่างๆที่เป็นคราบอยู่ในลำไส้ออกไปเพราะว่ามีเส้นใยแบบไม่ละลายน้ำด้วยนะคะนี่ก็คือทำให้ลำไส้เราเนี่ย เรียกว่าสะอาดนะคะแล้วก็ ดีนะคะมีแล้วก็ให้อาหารต่อจุลินทรีย์ที่ดีด้วยนะคะดังนั้นสิ่งต่างนี้ก็จะทำให้ กระเพาะอาหารและลำไส้ของเราทำงานอย่างเป็นปกติค่ะอีกอันหนึ่งนะประโยชน์ของกล้วยนะจากการที่มีไฟเบอร์สูงนะคะจริงๆแล้ว โพแทสเซียมเนี่ยช่วยให้หัวใจแข็งแรงอยู่แล้วนะการทำงานหัวใจเป็นปกติจากโพแทสเซียมแต่ยิ่งกว่านั้นนะคะไฟเบอร์ที่สูงในกล้วยนั้นก็ช่วยถึงสุขภาพของหัวใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามีผลการศึกษาจาก University of Leeds in ยู เค นะคะประเทศอังกฤษนะคะได้บอกว่านะคะอาหารที่มีกากใยมากอย่างเช่นกล้วยนั้นนะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้นะคะและสามารถลดความเสี่ยงของทั้งโรคระบบหลอดเลือดหัวใจหรือเรียกว่า ซี วี ดี นะคะ Cardiovascular Disease นะคะและหลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะคือ Coronary Heart Disease ซี เอช ดี นะคะ นี่ก็คือว่า อาหารที่อุดมไปด้วยกากใยเนี่ยก็สามารถช่วยนะคะลดคอเลสเตอรอลและช่วยให้การทำงานของหัวใจหรือหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยทำงานเป็นปกติด้วยค่ะ นี่คือประโยชน์ประการที่สองประการแรกคืออมีโพแทสเซียมเยอะนะคะแล้วก็อันที่สองคือมีกากใยอาหารที่ดีนะคะอันที่สามก็คือเป็นแหล่งรวมวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายค่ะ แหล่งรวมวิตามินและเกลือแร่ที่สำคัญของร่างกายนี้นอกเหนือจากโพแทสเซียมที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะก็ยังมีนะคะแคลเซียมแมก แมงกานีสนะคะแมกนีเซียมนะคะเหล็ก โฟเลตนะคะไนอาซินไรโบเฟลวินแล้วก็วิตามิน บี หก นี่คือสิ่งที่อยู่ในกล้วยหนึ่งใบนะคะแล้วก็ในวิตามินและเกลือแร่ที่กล่าวมาเมื่อกี้นั้นเป็นส่วนสำคัญมากค่ะที่ร่างกายต้องการเป็นแร่ธาตุและวิตามินที่จำเป็นที่ช่วยให้ระบบของร่างกายทั้งหมดทำงานได้อย่างดีนะคะดังนั้นเราควรจะทานกล้วยนะอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกนะคะก็จะช่วยให้เรียกสมดุลนะคะของวิตามินและเกลือแร่ในร่างกายดีขึ้นทำให้ระบบต่างๆทั้งหมดในร่างกายของเราทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพและเป็นปกตินะคะการที่สี่ของประโยชน์ในกล้วยก็คือว่าช่วย ช่วยเรื่องภาวะ เลือดเลือดจางนะหรือเรียกว่าแอนีเมียนะคะเนื่องจากว่าในกล้วยนั้นมีธาตุเหล็กมากนะคะซึ่ง ช่วยร่างกายที่มีภาวะเลือดจางซีดหรือว่าอ่อนเพลียนะคะก็จะ เพราะธาตุเหล็กนั้นมีผลต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะแล้วก็ฮีโมโกลบินด้วยนะคะนั้นการทานกล้วยนะก็จะช่วยบรรเทาภาวะของอการเลือดจางนี้ลงได้นะคะจากการทานกล้วยเพื่อเสริมแร่ธาตุหรืออาหารต่างๆค่ะ ประการที่ห้านะคะประโยชน์ของกล้วยก็คือว่าช่วยในเรื่องของด้านอารมณ์นะคะแล้วก็บรรเทาความภาวะซึมเศร้าได้นะคะเนื่องจากว่าในกล้วยนั้นนะคะมีระดับของทริปโตแฟนนะคะในระดับที่สูงทริปโตแฟนคืออะไรทริปโตแฟนนั้นนะคะเป็นสารที่ร่างกายเมื่อรับเข้าไปจากกล้วยเนี่ยนะก็จะเปลี่ยนทริปโตแฟนเนี่ยให้กลายเป็นเซโรโทนินนะเซโรโทนินเนี่ยถือว่าเป็นสารสื่อนำประสาทที่ช่วยให้สมองนั้นเกิดความสุขนะเป็นกระตุ้นทำให้อารมณ์ความรู้สึกในสมองของเราดีขึ้นนะคะเซโรโทนินซึ่งได้จากการที่เราทานกล้วยนะคะแล้วก็ ทริปโตแฟนก็จะเปลี่ยนเป็นเซโรโทนินได้นะคะนี่ก็แล้วทริปโตแฟนกับวิตามิน บี หก ที่อยู่ในกล้วยนั้นยังช่วยให้เราหลับสบายมากขึ้นนะคะส่วนแมงกันแมงแมกนีเซียมนะคะโทษทีแมกนีเซียมนะก็ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะนี่ก็คือประโยชน์ของด้านอารมณ์นะแล้วก็ลดภาวะซึมเศร้าได้เมื่อกินกล้วยจะอารมณ์ดีค่ะนะคะประการที่หกนะสุดท้ายแล้วของประโยชน์จากกล้วยก็คือด้านของสกินแคร์นะคะ ในกล้วยนั้นเนื่องจากว่ามีเส้นใยแล้วก็อุ้มหนามนะคะดังนั้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยเราก็สามารถนำกล้วยเนี่ย มาพอกหน้าได้นะสำหรับท่านที่ผิวหน้าแห้งนะคะเราสามารถบดกล้วยนะคะแล้วก็เอามาพอกหน้าได้เลยนะคะหรือนะคะเอามาผสมกับโยเกิร์ตหรือนมผงนะคะแล้วก็เอามาพอกหน้าไว้นะคะผิวหน้าของเราก็จะชุ่มชื่นนะคะแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะดูมีน้ำมีนวลนะคะถ้าสมมติว่าเรานั้นพอกหน้าด้วยกล้วยหรือถ้าท่านใดที่โดนยุงกัดนะคะนอกจากขมิ้นแล้วนะคะกล้วยนะคะ ได้ระบุไว้เลยว่าสามารถลดการระคายเคืองอันเกิดจากอาการคันของแผลยุงกัดได้นะคะนี่คือเนื้อของกล้วยนะคะที่เราครูดออกมาแล้วลองมาทาดูนะก็ช่วยได้นะคะนี่คือประโยชน์ทางด้านของการบำรุงผิวที่มีอยู่ในกล้วยหนึ่งใบนะคะ เรามาดูนะตัวอย่างเมนูดีกว่านะคะว่าเอ๊ะนี่จะทานยังไงกันดีนะคะถ้าสมมติวันนี้เราตั้งใจจะทานกล้วยแล้วนะคะก็จะมีสิ่งที่เราแนะนำได้ตามวัยนะคะตัวอย่างเช่นนะคะเมนูสำหรับผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุนั้นนะคะควรทานกล้วยกับ ข้าวโอ๊ตต้มสุกนะคะอันนี้น่าจะเป็นอาหารเช้าที่ทำให้อยู่ท้องนะคะแล้วก็ได้วิตามินเกลือแร่ครบถ้วนด้วยนะคะทานกล้วยนะควรจะทานสลับกันไปนะคะที่บ้านดิฉันนั้นก็ทานสลับกันมีกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมทองนะคะก็จริงๆในในกล้วยหนึ่งใบแม้ว่าเป็นประเภทไหนเนี่ยก็จะมีสารอาหารเหมือนที่บอกหกประการเมื่อกี้นะคะ เกลือแร่ต่างๆก็คล้ายๆกันแต่ว่าจะมีในสัดส่วนที่ หลากหลายแตกต่างกันไปนะในส่วนตัวเนี่ยก็ ไม่ได้ไปค้นที่ไหนนะแต่มีความเชื่อว่า กล้วยหอมทองเนี่ยจะมีโพแทสเซียมเยอะดังนั้นเมื่อไหร่ที่เจาะผลเจาะเลือดออกมาแล้วเออค่าโพแทสเซียมของคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยต่ำไปนะคะก็จะสลับนะจากกล้วยไข่หรือกล้วยน้ำว้าเนี่ยก็จะเน้นกล้วยหอมทองมากขึ้นในสัปดาห์นั้นๆนะก็เห็นว่าค่าโพแทสเซียมก็จะกลับมาสู่ระดับปกติอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็ดีที่สุดถ้าเราไม่ได้มีค่าเลือดที่เรียกว่าสูงต่ำนะมากมายนะคะก็เราก็ทานวนกันไปก็ได้นะคะทั้งกล้วยกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมทองในมื้อเช้านะคะจำนวนที่พอเหมาะในการรับประทานของผู้สูงอายุก็คือไม่ควรเกินวันละสองลูกค่ะ ค่ะมาดูด้วยกันนะคะสำหรับเมนูของคนวัยกลางคนนะคะหรือท่านที่อายุระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ ปีนะคะหลายท่านก็ชอบทานกาแฟดื่มกาแฟตอนเช้าใช่ไหมเมื่อทานกาแฟ เราก็มักจะมีเบเกอรี่นะคะตามด้วยนะคะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งเลยนะคะชอบทานกาแฟและต้องมีเบเกอรี่ด้วยนะคะแต่ในตอนนี้นะคะสิ่งที่เราค้นพบว่าเราสามารถเปลี่ยนนะคะสำหรับที่เราพยายามจะเลิกเบเกอรี่ให้ลดลงนะคะคือในเบเกอรี่มันก็จะมีแป้งขาวใช่ไหมคะกับเนยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะลดลงนะคะก็ใช้วิธีคือเอากล้วยนะกล้วยที่กึ่งดิบกึ่งสุกเนี่ยค่ะผ่าซีกนะคะแล้วก็เข้าเตาอบนะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะก็จะได้กล้วยที่หอมนะคะเป็นเหมือนกล้วยปิ้งนะคะกล้วยอบนะที่หอมมากนะคะแล้วก็ มีกากใยเยอะแยะเลยนะคะก็ใช้แทนเบเกอรี่ได้ค่ะในปัจจุบันนี้นะคะดิฉันก็จะทานตอนเช้านะเป็นกาแฟกับกล้วยกล้วยอบกล้วยปิ้งนี่เองนะคะก็ใช้แทนเบเกอรี่ได้นะคะก็ทำให้เอ่อเรียกว่ารักษาไม่ให้ตัวเองอ้วนไปกว่านี้นะคะนี่ก็คือกล้วยสามารถทดแทนเบเกอรี่ได้นะคะในสิ่งที่เรารู้สึกว่าขาดไปอย่างแล้วถ้าไม่ทานอะไรกับกาแฟเลยทานกาแฟเพียวๆนะคะก็สามารถทำเมนูกล้วยปิ้งได้นะคะ เป็นอาหารอีกอันหนึ่งอาหารว่างยามบ่ายนะคะอาจจะทำเป็นกล้วยกึ่งดิบกึ่งสุกเหมือนกันนะคะไม่ต้องปอกเปลือกนะคะแล้วก็เอาไปนึ่งนะนึ่งเสร็จแล้วก็ฝานนะทานอย่างนั้นเลยนะคะก็สามารถใช้เป็นของว่างยามบ่ายนะคะที่ก็จะออกรสแอบหวานนิดๆนะคะอมเปรี้ยวนะคะแล้วก็อร่อยมากนะคะนี่ก็เป็นเหมือนกับของว่างนะคะหรือนะคะสำหรับคนวัยกลางคนก็อาจจะทานข้าวต้มมัดนี่ไส้กล้วยนะคะแล้วท่านก็จะได้ทานกล้วยด้วยนะคะมาดูเมนูสำหรับวัยรุ่นบ้างนะคะวัยรุ่นนั้นจะหาเรื่องหาหาโอกาสทานกล้วยได้อย่างไรนะคะก็จะมีเมนูทานกล้วยหอมนะส่วนมากจะเป็นกล้วยหอมมากกว่านะคะเช่น honey toast นี่นะคะโหดูวัยรุ่นมากเลยนะทานกับกล้วยใช่ไหมคะหรือนะคะเครปญี่ปุ่นนะคะที่อ่าเป็นรสที่ไส้เป็นกล้วยหอมนะคะหรืออีกอันก็ไอติม banana split อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นฟองดูใช่ไหมที่ขายของหลายยี่ห้อนะคะเขาก็จะมีกล้วยนะแล้วก็เอาไปจุ่มกับช็อกโกแลตนะนี่ก็เป็นเมนูทานกล้วยง่ายๆสำหรับวัยรุ่นค่ะนะคะมาดูข้อแนะนำที่ควรตระหนักแล้วก็ข้อหลีกเลี่ยงกับกล้วยบ้างว่ามีไหมนะคะมีด้วยกันนะตัวอย่างเช่นนะคะการทานกล้วยเนี่ยวิธีทานที่ดีที่สุดก็คือทานโดยไม่ไม่ต้องผ่านกรรมวิธีใดๆไม่ใช่ทานทั้งเปลือกนะคะก็คือง่ายเหมือนปอกกล้วยนั่นเองนะเหมือนภาษิตไทยบอกง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะคะก็คือปอกกล้วยแล้วก็กินเลยทานเลยนะนี่คือเป็นวิธีทานกล้วยที่ดีที่สุดแล้วก็ได้วิตามินเกลือแร่ต่างๆครบถ้วนนะเมื่อเราทานกล้วย โดยที่ไม่ต้องไปนึ่งปรุงอะไรเลยนะคะ มาดูต่อนะคะสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือไม่ควรนะทานกล้วยคู่กับนมนะเช่นบางคนก็จะมีสมูทตี้กล้วยนะเมื่อก่อนดิฉันก็ชอบไปซื้อนมรสกล้วยมาทานนะโอ้โหไปอ่านหนังสือหลายเล่มมากนะเขาบอกว่าไม่ควรทานด้วยกันนะคะระหว่างกล้วยกับนมนะคะอีกอันหนึ่งก็คือไม่ควรทานกล้วยที่สุกเกินไปทำไมล่ะคะก็เพราะว่าน้ำตาลมีมากนะคะถ้ากล้วยที่สุกก็เอามาพอกหน้าดีกว่านะคะหรือไม่ก็เอาไปไว้ที่ ริมรั้วนะคะให้นกทานได้ <laughs> นกกินแทนเรานะคะก็จะดีมากเลยนะคะ อีกอันหนึ่งคือหลีกเลี่ยงกล้วยตากนะจริงๆตัวเองเป็นคนที่ชอบกล้วยตากนะกล้วยตากบางยี่ห้อเนี่ยเหมือนกับกินลูกเกดเลยนะคะเพราะว่าเป็นกล้วยตากแบบเคลือบช็อกโกแลตอะไรเงี้ยชอบมากนะคะแต่ว่าจริงๆของตากทุกอย่างเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นปลาแห้งตากแห้งหรือทุกอย่างที่ตากเนี่ยคือโดนออกซิเจนนะเขาเรียกว่าถูกปฏิกิริยาออกซิเดชันนะก็คือจะมีอนุมูลอิสระนะทานไปก็ ไม่ค่อยได้คุณค่านะคะแล้วก็ยังต้องมาเคลียร์อนุมูลอิสระออกอีกนะคะนั่นกล้วยตากก็หลีกเลี่ยงดีกว่าแล้วโดยทั่วไปกล้วยตากก็จะหวานมากเกินไปเนื่องจากว่าบางทีก็จะชุบน้ำผึ้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก็หลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่านะคะแม้ว่าชอบก็อาจจะนานๆทานทีก็พออนุโลมได้นะคะ หรือนะคะสิ่งที่ควรเลี่ยงกล้วยทอดอ๋ออันนี้ก็โอ้ดิฉันก็ต้องยอมเหมือนกันนะคะบางทีโอ้ผ่านทุกแยกนะมีกล้วยทอดขายนะคะที่เชียงใหม่นะคะ ก็อดไม่ได้ให้ซื้อนะคะแต่ว่านะคะทำไมถึงต้องหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่ากล้วยทอดมีน้ำมันเยอะมากนะคะแล้วน้ำมันส่วนมากก็เป็นน้ำมันปาล์มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งย่อยยากนะคะแล้วก็แทนที่จะได้ประโยชน์จากกล้วยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้อะไรนะคะก็ เป็นภาระแก่ร่างกายในการเคลียร์สารพิษออกไปด้วยซ้ำไปนะคะดังนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงทั้งกล้วยตากกล้วยทอดนะคะแล้วคำถามเกี่ยวกับกล้วยบวชชีล่ะทานได้ได้ไหมนะกล้วยบวชชีก็คือทานได้นะแต่ไม่ควรจะบ่อยแล้วก็ดีที่สุดก็ทำเองนะสำหรับท่านที่เออไม่ได้ทำเองก็ซื้อทานนิดหน่อยนะทานให้มันแบบเออพอให้มันสบายปากสบายคอเราก็พอแล้วนะคะเพราะว่า ในกล้วยบวชชีก็จะมีกะทิใช่ไหมคะกับน้ำตาลนะคะกะทินี่ทานไปมากๆก็จะมีปัญหานะกับหลอดเลือดของเราได้นะคะนั้นก็สิ่งเหล่านี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงวิธีดีที่สุดก็คือทานกล้วยเปล่าๆนั่นแหละนะคะดีที่สุดค่ะหรือไม่ก็กล้วยนึ่งนะที่นึ่งทั้งเปลือกนะเขาก็บอกว่าสารอาหารหรืออะไรเงี้ยจากเปลือกก็อาจจะซึมเข้าตัวกล้วยได้เหมือนกันเช่นแคลเซียมนะคะอันนี้ก็อาจจะพอจะได้ประโยชน์บ้างนะคะ นี่คือประโยชน์มากมายค่ะของกล้วยนะคะเรามาทานกล้วยกันเถอะนะคะมีกล้วยไว้ติดบ้านติดเรือนนะคะเวลาซื้อไม่ต้องซื้อเยอะนะคะโดยเฉพาะกล้วยหอมทองฉันจะขอซื้อแบ่งซื้อทีละครึ่งหวีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะทานไม่ทันนะคะก็วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะในเรื่องของกล้วยๆค่ะ สวัสดีค่ะ